โรงเรียนสำโรงวิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบเจ็ด หมู่ สี่ บ้านดงใหญ่ ตำบลโนกลาง อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี มีเนื้อที่ สามสิบห้า ไร่ สอง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย บริหารงานโดยนายไพรินทร์ พานานันท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสำโรงวิทยาคาร นายโกวิทสุพรรณ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงบประมาณและบุคคลกลุ่มบริหารทั่วไป นางนิสารัตน์ ปทุมมาศ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการและกลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน การเตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเฉพาะในด้านความปลอดภัย เพราะความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญอันดับแรกที่โรงเรียนจะต้องสร้างให้เกิดขึ้น เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ในการสร้างคุณภาพของเยาวชนที่เป็นพลเมืองสำคัญของชาติ โดยโรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมใน สาม ด้านได้แก่ ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ที่ถดถอย และการจัดกิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงสวัสดิภาพของนักเรียนตั้งแต่เดินทางสู่ประตูรั้วโรงเรียนจนออกจากโรงเรียนถึงบ้าน โรงเรียนมีการจัดครูเวรดูแลหน้าประตูโรงเรียนช่วงเช้าและเย็น จัดสภาพแวดล้อมให้มีความปลอดภัย โดยจัดบริเวณที่จอดรถให้เป็นระเบียบและเพียงพอต่อการใช้บริการของนักเรียน กำหนดพื้นที่จอดรถและจุดรับส่งนักเรียนให้มีความปลอดภัย การตรวจสอบเครื่องตรวจจับควันไฟและถังดับเพลิงให้มีสภาพพร้อมใช้งาน พร้อมทั้งขจัดมุมอับและจุดเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน ได้แก่ การซ่อมบำรุงอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในอาคารเรียน การปรับภูมิทัศน์ในบริเวณพื้นที่รกร้าง การตัดแต่งต้นไม้กิ่งไม้ การปรับปรุงห้องน้ำให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอเป็นต้น ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลห้องเรียน อาคารเรียนและพื้นที่โดยรอบ มีโครงการพาสปอร์ตขยะเก็บขยะคนละหนึ่งชิ้น เพื่อเป็นพาสปอร์ตขยะในการผ่านออกหน้าประตูโรงเรียนเพื่อกลับบ้าน โรงอาหารมีความสะอาดถูกสุขลักษณะ มีที่นั่งเพียงพอสำหรับนักเรียน และมีครูดูแลในช่วงที่นักเรียนพักรับประทานอาหาร มีบริการน้ำดื่มที่สะอาดเพียงพอ มีห้องพยาบาลที่มีเวชภัณฑ์ยาและครูอนามัยโรงเรียนที่มีความรู้ความสามารถ และมีทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น นอกจากนี้โรงเรียนได้จัดครูเวรดูแลรักษาความปลอดภัยตามจุดต่างๆของโรงเรียน และสร้างเครือข่ายการสื่อสารความปลอดภัยทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สำหรับการป้องกันภัยจากยาเสพติด โรงเรียนได้ดำเนินการประกาศมาตรการป้องกันและเฝ้าระวังปัญหาที่อาจเกิดจากการใช้กัญชาหรือกัญชงในสถานศึกษา สอง การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ที่ถดถอย โรงเรียนมีการเฝ้าระวังป้องกันและแก้ปัญหาสุขภาพจิต โดยนำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้ ได้แก่ การจัดให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนและการคัดกรองสุขภาวะทางจิต โดยให้ครูที่ปรึกษาเฝ้าระวังและตรวจสอบสุขภาวะทางจิตของนักเรียน ผ่านการทำแบบประเมินภาวะซึมเศร้าในวัยรุ่น เพื่อเป็นข้อมูลในการให้คำปรึกษาช่วยเหลือและเฝ้าระวังแก้ไขปัญหาอย่างทันท่วงที สาม การจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนมีแผนในการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้ครูได้รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ได้พบปะสนทนากับผู้ปกครองนักเรียนเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ซึ่งกันและกัน ตลอดจนเป็นการสร้างความสัมพันธ์ อันดีระหว่างชุมชนกับโรงเรียน ทำให้ครูมีข้อมูลเกี่ยวกับนักเรียน อันเป็นประโยชน์ในการส่งเสริมป้องกันและแก้ไขปัญหาของนักเรียนได้อย่างถูกต้องยิ่งขึ้น